ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงจี้เท่าไหร่แล้วจังหวะนี้หรือเปล่าครับแฮร์รี่เคนพาบอลขึ้นมาแล้วลองปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
นี่ครับคือลูกแรกในรอบชิงครับตอนแมปจัดให้ครับแฮร์รี่เคนครับ
ฝากมาให้เปิดตีแล้วด้านในมีพื้นที่ครับมาที่เนตเวดถึงโยนครับแล้วลองปั่นลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับ
เอาคืนได้เหมือนกันครับตัวไม้ TPP ครับจากโยฮันครับครับ ด้วยอาคิมี่ครับมาที่เซอร์กิโอรามอสครับตั้งเล่นผ่าน เลออนกอเลสกาทีมมาให้กับเคียซ่าแฮร์รี่เคนคริสติโนโรนัลโดซัดก่อนเลยแล้วเป็นประตูครับคริสติโนโรนัลโดจุ๊บจุ๊บขึ้นนำจากจังหวะการบุกน่าจะน้อยครั้งมั้งน่าจะแค่ครั้งที่2
โอกาสได้ลุ้นไหมพาเวลเน็ตเวดบล็อก ด้านขวางกรอบเขตด้านซ้ายจ่ายมาที่ซินย่าจ่ายมาติดบล็อกอ้าวมีโอกาสได้ยิงแล้วโอ้โหชนคานครับมีโอกาสซ้ำอีกทีนึงและยิงขึ้นนำ 1-0 ครับพาเวลเน็ตเวด
โอ้โหมันน่าจะเข้านะชน คืนไปเอโต้โอ้แล้วจ่ายไม่ดีครับ ยังตัดมาได้อีกครั้งหนึ่ง พยายามจะจ่ายเร็วเคลื่อนเร็วครับชิโนล่าคืนมาพุสกัตซ้ายเอาแล้วครับไล่มาเป็น 2-3 ครับตันเต
นี่ไม่ยอมจริงๆครับ
โอ้โหแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำครับพูดยังไม่ทันขาดคำผู้ลิตให้มาชิโนล่ายิงติดแล้วจังหวะนี้ยังไงเข้าไปแล้วครับ3-3ครับตันเตโอ้โห